ท่านผู้ชมที่เคารพครับกับผมมีข่าวที่อยากอยากจะขอความร่วมมือเพราะว่ามีคนเสื้อแดงของเราจะสร้างภาพยนตร์ครับเป็นภาพยนตร์ถ้าสร้างสําเร็จจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของคนเสื้อแดงภาพยนตร์เรื่องนั้นชื่อว่านวมทองที่คุณคุณนะครับรวมทองก็คนที่ขับเป็นคนขับแท็กซี่ที่ขับแท็กซี่ชนรถถังเนี่ยคือคุณลุงรวมทองไพรวันใช่คุณลุงนวมทองไพรวัน ะครับแช่ไว้เลยนะครับแช่ไว้เพื่อจะให้ประชาชนว่าเดี๋ยวนี้คนเสื้อแดงเรากําลังลําลึกถึงวีรชนคนหนึ่ง mm hmm. เรื่องราวการต่อสู้ของของวีรชนที่นอนตายตามไม่หลับลงขันสู้ลงขันสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกของคนเสื้อแดงร่วมระดมทุนหมายเลขบัญชี6910-10054-9ขีดโทรไปถามก่อนครับโทรไปถามรายละเอียดก่อนธนาคารกรุงไทยสาขาเซ็ทนทรัล โทรศัพท์ไปถามใครครับก็มีรายละเอียดอยู่ที่ผมเห็นนะครับก็คือครับก็เป็นเกียรตนาที่ดีมากนะครับของคนแสดงที่ไม่ทิ้งกันครับโทรศัพท์ไปถามที่นี่ครับคุณอภิรักษ์วรนนสาทบครับหมายเลข081 0818106966 0818106966นะครับ สอบถามเรื่องการสร้างภาพ,พยนตร์เรื่องนวมทองแล้วเรื่องยอภาพยนตร์เขาน่าสนใจครับครับเรื่องยอดทน่ดีสอนเรองดูครับเรื่องย่อครับเขาบอกว่าภา uh พ,พยานตร์นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่สรารคดีชีวิตของลุงนวมทองนะแต่เป็นภาพยานตร์บันเทิงเชิงสาระการเมืองเล่าเรื่องแบบโลกสมมุติของนวนิยายผ่านตัวละครที่นวมทองว่าหลังจากที่เขาได้ขับรถแท็กซี่ชนรถถังและผูกคอตายประท้วงเผด็จการแล้วเมื่อนวมทองอยู่ในปรบภพ ได้มาอยู่ในพบเดียวกับบรรดาปีศาจประชาธิปไตยมากหน้าหลายรุ่นโอ้มาเจอกันที่ปรรพบเลยตั้งแต่รุ่นหมอเหลงนะครับบทหมอเหลงรอศร้อยสามสิบรุ่นพยาประหนพลพยุหะเสนามาจนถึงรุ่นจิตภูมิศักดิ์โอ้โหมาดูเลยรุ่นสิบสี่ตุลารุ่นหกตุลาแล้วเกิดการปพธาสังสรรค์ทัศนะทางการเมืองโอ้โหคิดได้ยังไงเลยคิดได้ยังไงเขาบอกว่าบรรดาบุคคลเหล่านี้ยังไม่สามารถไปเกิดใช่ไหมครับเพราะรอวันที่จะเห็นประเทศไทยเป็นประชาธิปไตย ผ้ก็เลยกระบวนกวรเลงก็ยังไม่เกิดอยู่เลยยังเขาบอกยังไม่เกิดแล้วก็บอกที่สุดพวกเขาก็ตกลงจัดตั้งกองกําลังนวมทองเพื่อช่วยเหลือการต่อสู้ของคนเสื้อแดงนี้นะครับและยังมีเรื่องต่อไปนะครับน่าสนใจครับน่าสนใจมากนะครับฝีมือคณะกรรมการในการจัดสร้างในครั้งนี้ก็ดูดูอ่านอ่านแล้วก็มีประสบการณ์ด้านนี้นะครับผมรู้จักหลายหลายคนนะครับอาทิเช่นคุณทองขาวทวีปรังศีนุกูลนักเขียนบทละคร เช่นสหนุ่มสามุมดารานและอดีตผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทเอ็กซ์แซกซ์ที่ทำภาพยนตร์ทำละครเยอะเลยครับนี่<ช>นะครับ,ค,รบคุณตอ,องขาวนี่เป็นมือฝีมืออาชีพร,ร่วมกับคุณวัดวรยางกูลนะครับมีนายแพทย์พงศักดิ์ภูสิทธิ์สกุลคุณอภิรักษ์นี่คุณหมอจากราชบุรีอ่าคุณหมอเนี่ยมาเอาดีทางสร้างหนังแล้วครับคุณอภิรักษ์วรณสาทบจากกลุ่มวิศวะเพื่อประชาธิปไตยคุณปัณ นิดสแสวงจากสภานักพัฒนาเพื่อประชาธิปไตยคุณบริบูรณ์เกลียงวรางกูลแกนนาเสื้อแดงบ้านโป่งราชบุรีทนายอานท์นำพาหัวหน้าสํานักงานกฎหมายราษฎรประสงค์โอ้โหคุณดีเลกเล็กสกุลแกนนาเสื้อแดงแม่กลองนะครับระบบที่ผมอ่านดูเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาใช้วิธีการระดมทุนะระดมทุนเพื่อจะไปลงทุนสร้างซึ่งใช้งบสร้างประมาณ3ล้านบาทเศษครับ ระดมทุนนี่หมายความว่าถ้าได้ผมควักให้เลยได้ไหมเนี่ยเขาบอกถ้าได้กําไรเนี่ยเขาบอกถ้าได้กําไรเนี่ยนะครับก็จะแบ่งคืนกําไรให้ครับถ้าไม่ได้กําไรนะครับก็ถือว่าก็ถือขาดทุนร่วมกันก็สนใจก็จะสนับสนุนก็โทรศัพท์ไปถามได้ที่เบอร์ของคุณอภิรักษ์ครับ0 8 1ย์0 6 9 6 6ครับผมสนใจเรื่องเรานะกบฏหรือว่าการนักต่อสู้ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่ตั้งประเทศสยามจนถึงประเทศไทยเนี่ย ไปเจอกันอยู่ที่วัลลภพใช่ครับโอ้โหนมันเขาจะคุยกันยังไงอ่ะนั่นเีงก็จะก็สนใจติดตามเหมือนกันว่าคนเขียนบทเขาจะถามกิตภูบิษักว่ายังไงครับเขาจะถามกับหมอเหลงว่ายังไงโอ้โหสงสัยตอนถามกิตภูมิษักกิตภูบิษักคงตอบมาเป็นบทกวีเลยล่ะครับเอาอย่างงี้ได้ไหมครับผมขอสมัครเป็นนักแสดงสักคนได้ไหมครับจะควักเหรอครับเพราะดูลักษณะแล้วนี่ต้องถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์จริงเลยลุงนวมทองเนี่ยเราชูนุมกันอยู่ที่สะพานผ่านฟ้า คุณไม้หนึ่งกอกุนาทีและพวกและพวกสถาปนิกทั้งหลายที่ฝ่ายประชาชนเนี่ยได้หล่อรูปหล่อรูปของรูปเหมือนนะครับครึ่งตัวทาด้วยอะไรครับทาด้วยซีเมนแล้วก็เอาเลือดที่เราบริจาคเนี่ยมาเทคุกเข้าเข้าไปมผมเป็นประธานในการทานี่คนเนี่ยครับกินคุกเข้าของเลือดตอนนี้นยังยังติดใจรูปปั้นตรงนั้นไม่ทราบว่าหายไปไหนสอชอชยึดไปหรือเปล่าไม่รู้ถ้ายึดเอามาคืนนะเว้ยแล้วก็ในแคนไปแล้วก็เอาเอาพวกนี้ไปอีกนะ ในบทภาพ,พยนต์เนี่ยเขาพูดถึงศูนย์แห่งหนึ่งมือนกันครับศูนย์เลยฮะแต่ไม่ใช่สอ,อชอเขาบอกว่าเป็นสอ,อชอแปลเป็นว่านะเขาบอกว่าชุดของลุงงลวงทองเนี่ยล่องขนเข้าไปในสอ,อชอเขาวงเล็บว่าศูนย์อำนวยการความชั่วช้าแห่งชาติสอ,อชนี่มีสอ,อชอด้วย,วยในบทภาพยนต์ผมให้กำลังใจคุณทองขาวนะครับรีบนะครับรีบรีบเลยแต่ว่ายังไงก็เล่ยมาทางผมบ้างนะครับเป็นอะไรก็ได้หรอกขอให้มีส่วนในการแสดงหน่อย ไม่ไม่เน้นบทพระเอกใช่ไหมครับคือมีบทเป่าแคนไหมล่ะเออมีบทเป่าแคนไหมไม่มีบ้างด้วยท่านนะสงสัยเป่าแคนเนี่ยคือคุณไขแสงสุขใสไงเออท่านก็ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดหรอกเพราะประชาธิปไตยใจท่านยนึงรอดูอยู่แต่ว่าจะเชิญมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้คุณไขแสงคงไม่มาแล้วครับต้องไม่ผมผมแสดงเป็นคุณไขแสงได้คุณไขแสงเป็นนักต่อสู้เป็นหนึ่งในสิบสามกระบฏที่ถูกจับในการเรียกร้องรัฐธรรมนูญเมื่อ14ตุลา25 26ันนะครับตอนนั้น สมัยเดียวกับคุณสุธรรมแสงประทุมใช่ไหมครับสุธรรมเป็นรุ่นน้องที่ถูกจับพร้อมกันรุ่นรับสุธรรมนี่6ตุลา2519แต่คนทุกวันนี่จะเพี้ยนหรือเปล่าไม่ทราบเขาสาบกันเขาียกว่าว่าไงพวก16ตุลาซึ่ง16ตุลาไม่มีอะไรนะครับเขามี14ตุลาแลับ6ตุลาหรืออาจจะไม่มีเวลาก็ได้ว่าไงพวก16ตุลาเควบไปเลยดีไม่ดีบอกว่า24มิถุนา2518เลยไปนั่นเลยไปมั่วกันหมดเลยครับไม่เป็นไรครับขอให้จำเนื้อหาสาระกันแล้วกัน ขอให้กําลังใจนะครับกลุ่มที่จะสร้างภาพยนตร์เรื่องแรกของคนเสื้อแดงโดยเอาคุณลุงนวมทองนะครับมาเป็นชื่อเรื่องบริจาคก,กันได้นะครับสอบถามได้อีกครั้งหนึ่งครับ่ไไร่วมลงทุนร่วมรวมทุนร่วมสร้างร่วมขาทุนร่วมกํำไรด้วยก,กัน081นะครับจดนะครับ8106966ครับ